อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากบทความของคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง ฝึกเมตตาตนเองให้เป็น เมื่อท่านมีความเมตตา ท่านไม่ได้ทำเพื่อใครเลย แต่ท่านทำเพื่อตนเอง เมตตาผู้อื่นเท่ากับเมตตาตนเอง โกรธแค้นผู้อื่นก็ไม่ต่างอะไรกับการจุดไฟเผาใจตน จงเปลี่ยนมุมมองข้อนี้เสียใหม่ ท่านไม่ได้ให้อภัยเขา เพราะอยากให้เขาเป็นสุข แต่ท่านต้องให้อภัยเขาเพื่อสร้างความสุขให้ตัวของท่านเอง เมตตาผู้อื่นเท่ากับเมตตาตนเอง ขอให้ท่านตั้งทัศนคติไว้เช่นนี้ แล้วชีวิตของท่านจะเป็นอิสระจากความโกรธ เกลียด ชิงชัง ฉันไม่แคร์ คำคำนี้คือคำลวงตา เหมือนว่าท่านพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นแล้ว แต่เปล่าเลย เมื่อท่านเอ่ยคำนี้ ฉันไม่แคร์ ท่านกำลังหลงกลมานะอัตตาตนเอง มองให้ดีสิ กิเลสตนใดอยู่ภายใต้คำพูดประโยคนี้ ความชิงชังกำลังบงการท่านอยู่ เปลี่ยนจากคำว่าฉันไม่แคร์ เป็นคำว่าฉันเข้าใจได้ไหม ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเป็นอิสระจากความทุกข์นั้นแล้ว แม้ท่านคิดได้อย่างนี้ ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีเมตตาตนเองอย่างแท้จริง ความเป็นผู้นำคือสิ่งลวงตา แม้ท่านรักตนเองจงปรารถนาที่จะเป็นมิตรแท้มากกว่าปรารถนาจะเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำแยกท่านออกจากเพื่อนมนุษย์ ท่านจะเหงาและไม่กล้าเปิดเผยตนเองกับใคร ทว่าความเป็นมิตรแท้ทำให้ท่านมีเพื่อนฝูงมากมาย ทำให้ท่านผ่อนคลายในความเป็นมนุษย์ธรรมดา ยิ่งท่านแบ่งแยกตนเองออกจากผู้อื่นมากเท่าไหร่ ความโดดเดี่ยวอ้างว้างจะยิ่งทบถมพันเท่าหมื่นทวี หมูไก่เป็ดปลาไม่ใช่อาหาร แต่คือเพื่อนของท่าน หากท่านคิดอย่างนี้ท่านจะรู้จักความสำรวม กินแต่พอดี ท่านติดรสชาติอาหารมามาก ฆ่าชีวิตด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการมามาก นั่นทำให้ความละเอียดอ่อนในชีวิตหายไป หากท่านดื่มกินอาหารแต่ละจานด้วยความสำนึกว่า เพื่อนของท่านที่นอนเรียงรายอยู่ในจานข้าวใบโต เสียสละชีวิตเพื่อท่าน พวกเขายอมตายเพื่อให้ท่านอยู่รอด ความรู้สึกเช่นนี้จะทำให้ท่านปีติสุข อาหารทุกจานจะกลายเป็นอาหารทิพย์ ท่านจะมีความสุขและสติทุกครั้งที่ได้ดื่มกิน นี่คือการรักตนเองที่ได้จากการดื่มกินอย่างมีเมตตา ในแต่ละวันที่ท่านทำหน้าที่ท่านจะเหนื่อยท้อแท้มาก หากท่านคิดว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ท่านจะได้รับอะไร ความคิดที่จะได้เป็นของหนัก แต่ความคิดที่จะให้เป็นของเบา จงถามตนเองว่าการงานของท่านช่วยใครบนโลกใบนี้ให้มีความสุขบ้าง แล้วใช้พลังตรงนั้นเป็นตัวขับเคลื่อน นี่คือการทำงานด้วยความเมตตา แต่จงระวังให้ดี กิเลสนี้ร้ายนัก บางครั้งมันหลอกลวงท่าน ทำให้ท่านคิดว่ากำลังทำเพื่อผู้อื่น ทั้งๆที่ท่านกำลังใช้ผู้อื่นเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ อันนี้อันตราย โปรดดูใจของตนให้ดี อย่าด่วนสรุปเรื่องนี้เร็วเกินไปนัก แม้ท่านรักและเมตตาตนเอง ท่านจะตัดขาดตนเองออกจากความงดงามของธรรมชาติไม่ได้ จงรักธรรมชาติ รักต้นไม้ ภูเขา และท้องทะเล คำว่ารักไม่ใช่การเชยชม แต่คำว่ารักคือการโอบอุ้มดูแล แม้ท่านเดินทางไกลไปชมน้ำตก นั่นยังไม่เรียกว่ารักธรรมชาติ ท่านเพียงชอบชื่นชมธรรมชาติ ความชอบไม่ได้มีพลังพอให้ท่านเกิดความรู้สึกในการดูแลรักษา ความรักต่างหากที่ทำให้ท่านอยากจับจอบเสียม เดินทางไกลไปปลูกป่า จงรักธรรมชาติ จงเสียสละตนเพื่อดูแลโอบอุ้มธรรมชาติ แล้วท่านจะได้สัมผัสความเย็นกายเย็นใจ ธรรมชาติจะสอนให้ท่านเมตตาตนเอง ผ่านความกตัญญูรู้คุณต่อเหล่าสรรพสิ่ง ท่านจะได้เรียนรู้การลดละอัตตาตัวตน ความเมตตาและรักตนเองในทางที่ถูกที่ควร ในทางงดงาม จะบังเกิดแก่ท่าน คำพูดมีพลังย้อมจิตย้อมใจ แม้เมตตาตนเองแล้วจงเลือกใช้แต่วาจาภาษาดอกไม้ ภาษาดอกไม้ไม่ได้วัดกันที่หยาบคายหรือสุภาพ หากแต่วัดกันที่ความจริงใจ และศูนย์กลางในการส่งสาร แม้ท่านเอ่ยถ้อยคำผ่านจิตใจที่งดงาม คำพูดอาจสั้นห้วน ทว่ามันได้กลายเป็นดอกไม้ของผู้ฟังอย่างสมบูรณ์แล้ว รักตนเองแล้วจงอย่าพูดจาทำลายจิตใจผู้อื่น รักตนเองแล้วจงอย่าริอาจเป็นคนขี้โกหก รักตนเองแล้วจงใช้คำพูดด้วยเหตุด้วยผล ท่านจะรักและรู้สึกดีกับตนเองหากทำได้ ผู้อื่นก็จะรู้สึกดีกับท่านเช่นกัน ความโลภ ความโกรธ และความหลง เป็นสามสิ่งที่ทำลายชีวิตของเรามากที่สุด อะไรหรือคือการรักและเมตตาตนเอง สนองความต้องการตนเองอย่างนั้นหรือ เรียกร้องความเข้าใจ เรียกร้องความรักจากผู้อื่นอย่างนั้นหรือ ดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จที่สุดอย่างนั้นหรือ เปล่าเลย ความรักตนเองมีความลึกซึ้งกว่านั้นมากนัก แม้ท่านรักตนเองแล้วท่านจำเป็นต้องเป็นผู้หาญกล้า กล้าทำลายความเห็นแก่ตัวของตน มีเพียงผู้กล้าเท่านั้นที่กล้าเป็นศัตรูกับความเห็นแก่ตัวของตนเอง เพราะความเห็นแก่ตัวกลืนกินชีวิตของท่านมาเนิ่นนาน ด้วยความไม่รู้ ด้วยความปล่อยปละละเลย ด้วยความเคยชิน ด้วยข้ออ้างทางสังคม อันว่าด้วยกระแสชีวิตบนพื้นฐานแห่งความจำเป็น เราจะเมตตาตนเองได้อย่างไรท่ามกลางยุคสมัยแห่งการแข่งแย่งช่วงชิง นี่คือคำถามสำคัญที่อาจต้องจริงจังในการแสวงหาคำตอบ การกระทำนั่นแหละคือคำตอบ หลายครั้งเราหลงผิดทำร้ายผู้อื่นโดยไม่เฉลียวใจเลยว่า เรานี่เองคือผู้ฉีกวิญญาณของตนเป็นชิ้นๆ อย่างโหดร้ายที่สุด กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์